สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนไปเที่ยวประเทศ Greece นั่นเองนะคะ เราจะพาไปเที่ยวเมือง Santorini นะคะ ก็อยากจะบอกว่าทริปนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นทริปเก่าและนำมาเล่าใหม่นะคะ เป็นวิดีโอเก่าที่เราเคยถ่ายไว้แล้วตอนที่เราไปเที่ยวนะคะ แล้วตอนนั้นนะคะเราไม่มีเวลาที่จะทำวิดีโอ เราก็เลยเก็บไว้ในเครื่องนานมากๆแล้วนะคะจำไม่ได้ว่ากี่ปีที่แล้วนะคะ ตอนที่เราไปเที่ยวนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรามีโอกาสนะคะ แล้วก็มีเวลาแล้วนะคะ ก็เลย สนนเวลาจังหวะแล้วก็ช่วงเวลาที่ดีด้วยนะคะ ก็เลยนำคลิปเก่ามาเล่าใหม่ตั้งแต่ลูกชายยังตัวเล็กๆเลยนะคะ ที่พาเขาเที่ยว เป็นการเที่ยวหลายๆประเทศของ ลูกชายนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นเที่ยวครั้งแรกเดินทางกับลูกชายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเอามาลง ก็ต้องเกริ่นก่อนเลยว่าที่ตัดสินใจนำมาลงนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนอาจจะเป็นคนที่ไม่เคยมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะทำคลิปวิดีโอได้นู่นนี่นั่นนะคะ ทีนี้ปัญหาคือเรา มีรูปและวิดีโอค่อนข้างเยอะมากๆทุกคน แล้วทีนี้ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ทำเป็นวิดีโอหรือเป็น YouTube นู่นนี่นั่นลงไปนะคะ เพื่อที่ว่า 1 เราไม่ได้ให้ใครดู แต่เราเก็บให้ตัวเราดู แต่ถ้ามีใครมาดูมาชอบเราก็ดีใจนะคะ เราก็เก็บไว้เป็นความทรงจำของเราเองด้วยนะคะ ว่าเราได้ไปเที่ยวที่ไหนมาบ้าง แต่ละที่หน้าตาเขาเป็นยังไง เป็นความทรงจำดีๆของเรานั่นเองนะคะ เราเลยตัดสินใจมาทำคลิปวิดีโอขึ้นมานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะวิดีโอหายไปเยอะมากๆเลยนะคะ เหลือ รูปอะค่อนข้างเยอะ แล้วเราก็ตัดสินใจเอาทั้งรูปและวิดีโอมา mix กันนะคะ มันก็เลยได้ออกมาเป็นรูปภาพบวกวิดีโอแบบนี้นะคะ ไหนๆก็ได้เล่าแล้วนะคะ ยังไงก็เล่าต่อเลยแล้วกันนะคะ คือเรื่องมีอยู่ว่าก่อนที่เราจะมาเริ่มทำวิดีโอเป็นกิจลักษณะนะคะ จริงๆแล้วนะคะ เรามีงานประจำนะคะ เมื่อก่อนเรามีงานประจำและเราไม่ค่อยมีเวลา แต่เราเป็นพวกที่มีโอกาสได้ท่องเที่ยวหลายๆประเทศค่อนข้างบ่อยนะคะ ทีนี้รูปกับวิดีโอเราจะค่อนข้างเยอะมากๆค่ะทุกคน ทีนี้มันกลายเป็นว่ามันเต็มอะค่ะ memory เราเต็มนะคะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดจุดประกายขึ้นมาก็คือมีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ แนะนำว่า ขออภัยค่ะ แนะนำมาค่ะ แนะนำมานะคะว่า คือด้วยความที่เรามีรูปมีเที่ยวเยอะ แล้วเราก็โพสต์ที่ Facebook ซะส่วนใหญ่ และเราจะทำเป็นอะไรที่ค่อนข้างส่วนตัว private อะนะคะ เพื่อนๆก็เลยบอกว่าทำไมถึงไม่ทำ ลง YouTube หรือว่าทำเพจ เพราะว่าเนื่องจากเขาเห็นเราเที่ยวบ่อยนะคะ ตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ แต่มันมาเอะใจคำหนึ่งที่เขาบอกว่าเราไม่ต้องทำเพื่อใคร แต่เราทำเพื่อตัวเอง เก็บไว้เป็น memory นั่นเองค่ะ